นะครับ เดี๋ยว ในช่วงต่อไปแล้วกันเรามาลงรายละเอียดครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ก็ต้อง นะคะพึ่ง โดยติดต่อไปยังจัดหางานเหมือนกันนะคะ
นะคะว่า มีขั้นตอนวิธีการอย่างไรนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังที่
ร่วมกันทำแผนในแต่ละปีนะคะก็จะมีทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนท้องถิ่นแล้วก็
รางวัลค่ะขอเรียนเชิญ
ท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนะคะได้เดินทางมาถึงยังบริเวณห้องประชุมพิรุณนี้ค่ะเรายังมีการแสดงดนตรีนะคะและการจับรางวัลค่ะ
ครับผมถ้าทุกท่านอยู่ร่วม
นะคะและการแต่งอยู่ในบริเวณจัดงานโครงการของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะนี้นะคะ ค่ะร่วมตบมือเป็นจังหวะให้น้องๆได้นะคะ
ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ตบมือดังๆอีกครั้งให้กับน้องๆจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัด
ถึงนี่เตรียมความพร้อมมาจากที่โรงเรียนแล้วนะครับ
อ่า ใช่ค่ะก็มีทั้ง การแต่งกายเนาะมีพ็อปต่างๆนะคะเพื่อเอ่อ
เป็นร้อยละ สองจุดแปดห้า ของประชากรทั้งจังหวัด ซึ่ง คนพิการนครศรีอยุธยา และสภาคนพิการทุกประเภทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิทธิและความเป็นธรรมความเท่าเทียมต่างๆในเรื่องของ การต่างๆทั้งทางภาครัฐและเอกชน สำหรับหัวข้อที่ทาง ทีมงานเขาจัดงาน
ค่ะ ตบมือค่ะ
ครับมีการเติม
ค่ะขอเชิญผู้รับรางวัลนะคะยืนรอคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้รับการจ้างงานตามมาตรา สามสิบห้า ปฏิบัติการที่โรงเรียนวัดแก้วสุวรรณเป็นผู้ก่อตั้งชมรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเสนาค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะรายการถัดไปนะคะจะเป็นการทุกท่านนะคะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับผู้เข้าร่วมงานค่ะ ค่ะขอบคุณและจังหวัดหนึ่งรางวัลค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันรางวัลจะเป็นพัดลมฮาตาริค่ะ
รางวัลแรก พัดลมครับโอ้เป็นไงส่งความสุขชิ้นที่สอง
ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ต่อไปขอเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดค่ะ
มอบความสุขแป้งอยู่ตรงไหนจ้ายกมือเลยยกมือเลย
อยู่ตรงไหนเอ่ยอ่ะยกมือหน่อยยกมือหน่อยค่ะ
ยกมือหน่อยแล้ว
หมายเลขหนึ่งศูนย์ผู้โชคดีนะคะ แล้วก็รางวัลค่ะ
หมดอายุแล้วนะ เปื่อย บางทีไม่ค่อยได้วิ่ง จำเป็นจำเป็นนะสำคัญเลยนะบางทีเราทำ เออ